สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้ววันนี้ วันนี้ก็ จะมาอัปเดตอาการป่วยของพ่อเนาะว่าอาการพ่อเป็นยังไงมั่ง เมื่อวานไปก็หมอให้งดน้ำงดอาหารอีกแล้ว บอกว่ากลัวน้ำจะท่วมปอด แล้วก็หมอศัลยกรรมมาดูแผลที่มือให้เขาก็ลอกออกหมดเลยตรงที่ติดเชื้อ อาการไข้ก็ไม่มีแล้ว เมื่อวานแกก็บ่นหิวขนม วันนี้ ดีขึ้นแล้วหมอให้กินข้าวกินน้ำ กินขนมร้องอยากกินขนม พี่ป๋องก็ซื้อขนมไปให้กินเอง วันนี้กินเองไม่ต้องป้อนและเห็นพี่ป๋องบอกว่าหน้าตาดีขึ้นแล้วขอให้พ่อเขาหายเร็วๆเนาะ สงสารนะอยู่โรงพยาบาลน่ะต่อให้ตัวเองดีแล้วเตียงข้างๆเขาไม่ดีจิตใจเราก็ห่อเหี่ยวไปด้วยเนาะขนาดเราเป็นลูกเราไปเรายังเห็นคนนั้นคนนี้สายระโยงระยางเรายังแบบโอ้ใจแป้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทั้งหลายที่แบบเป็นกำลังใจให้ บอกให้พ่อหายเร็วๆบางคนไม่ได้มาเยี่ยมแต่เขาแค่ส่งกำลังใจมาแค่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบก็ดีใจแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมาก็ได้เพราะว่าตอนเนี้ยโควิดมันก็เริ่มระบาดอีกแล้วเนาะก็ทุกคนก็ระวังเนื้อระวังตัว กันให้ดีๆเพราะว่าเชื้อตัวเนี้ยมันดื้อมันดื้อยาหายยากไม่เหมือนโอมิครอน ก็เริ่มเปิด ฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลนะอยู่หน้าห้องพ่อเลยเปิดเปิดให้ฉีดวัคซีนกัน <sighs> ก็ไม่รู้ปีนี้หนักหนาสาหัสอะไรนะไม่รู้ มรสุมชีวิตถือว่า ครั้งนี้ถือว่าหนักสุดเท่าที่ผ่านมาเลยเนาะ ทุเรียนก็ ขายก็ไม่ได้อะไรเลยค่าปุ๋ยค่ายาก็ ตังไม่พอไม่พอให้เขาเพราะว่าโดนลมร่วงไปด้วยเนาะเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะก็ไม่ใช่แต่สวนเราอย่างเดียวเราที่โดนอ่ะสวนคนอื่นเขาก็โดนเหมือนกัน อืมแต่ว่าของเขาอาจจะแบบมีเยอะกว่าของเราหน่อยของเราน้อยของเราผลผลิตมันน้อยอยู่แล้วเนี่ยพอมันโดนลมมันก็ยิ่งน้อยลงไปใหญ่เลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องช่วยกันใช้หนี้แทนพ่อเนาะ อืม พ่อก็มาป่วยหนักนี่ครบอาทิตย์แล้วเนี่ย วันเนี้ยวันวันที่เจ็ดแล้วที่พ่อมาโรงพยาบาลน่ะ อยากให้พ่อหายเร็วๆผอม หน้าแกจากหน้าอ้วนๆนะผอมที่แรกมาใหม่ๆก็บวมบวมเหมือนเหมือนจะแตกตอนนี้พอถอดสายน้ำเกลือก็หน้าผอมลงไปเลย เออเราเห็นเราก็สงสารเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ค่ะอืมก็ อุปสรรคอะเนาะมันก็มีไว้ให้เราเดินข้ามมัน เราต้อง ข้ามมันไปให้ได้ เขาชอบพูดกันว่าอุปสรรคคือบททดสอบ โอ้ยจะทดสอบอะไรกันนักกันหนา สงสารมึงเฮ้อะ <laughs> จะทดสอบอะไรอ่ะ ก็ กำลังใจอ่ะ มันต้องสร้างขึ้นมาด้วยตัวเราเองด้วย ถ้าตัวเราเองอ่ะหมดกำลังใจท้อแท้แบบห่อเหี่ยวในชีวิตอ่ะ ต่อให้คนเป็นร้อยคนเป็นพันคนมาบอกให้เราสู้ มาบอกให้กำลังใจเราอ่ะถ้าตัวเราเองไม่มีไม่สร้างกำลังใจขึ้นมาเองอ่ะ ทุกคำพูดก็ไม่มีความหมายหรอกกำลังใจมันอยู่ที่ตัวเราคือสิ่งสำคัญ ชีวิตอ่ะท้อบ่อยแต่ไม่เคยที่จะถอย สู้ตลอด แม้ว่าหนทางข้างหน้ามันจะมีแต่อุปสรรค มีแต่ทางลูกรัง แต่ก็จะพยายาม ก้าวผ่านมันไปให้ได้นะ เออเราก็ ดูชีวิตคนที่เขาแบบว่าแย่กว่าเราอะมันก็ยังมี บางทีแบบ ตัวเราเองอะเนาะมันก็ แต่คิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันต้องผ่านมาได้แต่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะผ่านผ่านแบบไหนแค่นั้นเอง เราถือว่าหนักหนาสาหัสเอาเรื่องอยู่ปีนี้แต่ก็ สองคนพี่น้องก็จะช่วยกัน เอ่อผ่านมันไปให้ได้ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มีคนมานำทางสว่างให้เราบ้างเถอะ มันไม่ไหวอะแบบเนี้ยมันเจอแบบนี้มันก็ มันหนักเนาะปีนี้มรสุมชีวิตหนักแต่ก็ อย่าไปโทษอะไรมันเลยโทษว่า มันคือชะตากรรมที่เขากำหนดมาว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ถ้ามันไม่เป็นแบบนี้มันอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้เออ คิดแบบนี้มันก็ยังดีเนาะยังมีกำลังใจขึ้นทุกคนอ่ะมันก็มีเวรกรรมเป็นของตัวเองกันหมดแหละแต่เวรกรรมมันนั้นอ่ะมันจะยังไง ก็ต้องคอยดูกันต่อไปว่ามันจะรอดแบบไหน บางทีนะ คนจนนะคนจนกับคนรวยใช้ชีวิตไม่เหมือนกันนะ คนจนอย่างพวกเราอ่ะเวลาปลูกต้นไม้อ่ะ เราก็เอาเมล็ดมันใช่ไหมไปเพาะ พอมันโตขึ้นมามันเป็นต้นกล้ามันก็ค่อยๆเจริญเติบโตนั่นคือชีวิตของคนจนแม้กระทั่งการปลูกต้นไม้คนจนคนรวยยังปลูกไม่เหมือนกันเลยคนจนจุปลูกเริ่มจากเมล็ด คนรวยอ่ะ เขาจะเอาต้นไม้ใหญ่ขนาดไหนก็ได้สูงขนาดไหนก็ได้ มาประดับในบ้านเขาอะต้นละเป็นแสนเป็นล้านเขาก็เอามาได้แต่คนจนอย่างเราแม้แต่ตังที่จะไปซื้อเมล็ดพันธุ์มันมา ซองละกี่บาทก็ไม่รู้เดี๋ยวเนี้ยอืมมันยังยากเลย ก็คิดอยู่แค่นี้แหละว่า โลกเรามันก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะมีทั้งคนจนคนรวย คนรวยอ่ะ ให้เขาซื้อต้นไม้มาหลายแสน สองแสนสามแสนอ่ะเขาไม่ชอบเขาก็เอาออกเลย และอย่างเราอ่ะถ้าสมมติว่าเราซื้อมะม่วงมาสักต้นนึงเนี่ย เฮ้ยทำไมต้นมะม่วงเรามันไม่มีมันดอกมันน้อยนักวะหรือมันไม่มีดอกปีนึงติดไม่ถึงสิบลูก คนจนก็จะรอ รอแต่ผลผลิตว่าเอ้ยเดี๋ยวปีหน้าเผื่อมันดีปีหน้าเผื่อมันดี นี่คือชีวิตของคนที่ไม่มีกับคนที่เขามีอ่ะมันต่างกัน สัจธรรมในการใช้ชีวิตก็ไม่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ อย่าง ให้เราสะสมบุญ สะสมแบบไหนอ่ะ คนรวยคุยกับคนจนคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะเอาจริงเออคนรวยอ่ะจะบอกว่าจะบอกกับคนแบบพวกเราอ่ะแบบชาวเราย่าบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่หมั่นทำบุญทำทานใส่บาตรเออไปถวายสังฆทานนู่นนี่นั่นดูแบบเราสิเราไปวัดนั้นวัดนี้เราไปเชียงใหม่เชียงรายเราขึ้นเหนือล่องใต้เราไปทำบุญวัดไกลๆที่เรามีเพราะเพราะว่าเราสะสมบุญ มันก็ไม่ใช่นะ ก็อยาก อยากจะให้คนรวยทั้งหลายอ่ะคิดเสียใหม่ ว่าการที่ไปพูดกับเขาแบบนั้นน่ะถามเขาก่อนหรือเปล่า ว่า เย็นเนี้ยมีตังซื้อกับข้าวกินไหมเออพรุ่งนี้มีตังให้ลูกไปโรงเรียนไหมเออก่อนที่ว่า จะให้เราทำบุญ ให้เราทำบุญวัดนั้นวัดนี้ ให้เราทำตัวเหมือนเขาเราทำไม่ได้หรอกเขาทำบุญถวายวัดทีนึงหลักแสนหลักล้าน เราอะยี่สิบเอาเต็มที่ร้อยหนึ่งอะเออเต็มที่แล้วร้อยหนึ่งเนี่ยสำหรับพวกเราเราทั้งหลายเนี่ย บางคนอะ อย่าว่าแต่ร้อยเลยยี่สิบบาทเขายังไม่มีให้ลูกเขากินขนมเลย มันชีวิตมันแตกต่างกันมันจะเอากันเป็นแบบอย่างไม่ได้หรอกอย่างคนจนจะไปเลียนแบบคนรวยก็ไม่ได้อย่างคนรวยจะมาทำคนรวยอาจจะทำตัวจนอะมันก็ได้นะ แต่ว่า เราก็ไม่รู้เขาอีกแล้วแหละ บางคนเขาก็เข้าใจดี บางคนเขาจะไม่พูดหรอกนะว่าเออพี่ไปทำบุญวัดนั้นสิเดี๋ยวชีวิตจะดีขึ้นเขาไม่พูดหรอกแต่บางคนอ่ะโอ้โห ผมเนี่ยไปทอดกฐินวัดนั้นทีนึงกองทีนึงตั้งหลายแสนบางทีเป็นล้านก็ท่านมี แต่อย่างเราเนี่ยติดหนี้เขาหลักแสนน่ะ มันเครียดจนหัวจะแตกเลยนะ ถามว่าเงินแสนน่ะเรามีปัญญาจับไหมไม่เคยจับนะทั้งชีวิตไม่เคยจับหรอกเงินแสนน่ะอย่าว่าเงินแสนเลยเงินหมื่นน่ะยังไม่เคยได้จับเลย จะเอาที่ไหนมาจับนะ จี้พลอยอาทิตย์หนึ่งรายได้เท่าไหร่เงินมาก็ใช้ไปเงินมาก็ใช้ไป โอ้ยลำบากปีนี้นี่เจอแบบปัญหาหนักหนาสาหัสเลย ก็ แวะมาอัดคลิปสักหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวก็จะเร่งงานเพราะว่า พรุ่งนี้ก็จะส่งแล้ว อัปเดตอาการของพ่อให้ฟังกันว่าพ่ออาการ เริ่มดีขึ้นแล้วแต่ว่าแผลเนี่ยน่าจะอยู่อีกโรงพยาบาลน่าจะอยู่โรงพยาบาลอีกหลายวันเพราะว่าแผลมันยังต้องล้างทุกวันไงแล้วแกเป็นเยอะมันแดงหมดทั้งแขนเลยเมื่อวานไปอ่ะอุ้ยอะไรมันเป็นแค่ตรงนี้อย่างเดียวเองนะแล้วมันสามารถลามขึ้นมาตรงเกือบถึงข้อศอกได้โอ้โหมันเอาเรื่องอยู่นะแล้วแผลผิวหนังของคนแก่ มันก็น่าจะเนื้อมันน่าจะรัดยากเนาะมันได้เหมือนเด็กๆเนาะเด็กๆเป็นแผลอะไรนิดอะไรหน่อยเนื้อเขาจะรัดง่ายเนาะเด็กอะแต่คนแก่ก็ไม่รู้ว่าต้องดูก่อนแต่เมื่อวานถามพยาบาลแล้วพยาบาลบอกว่าก็หลายวันอยู่พี่เขาว่าอย่างนี้เนาะแต่อยู่กับหมอดีแล้วแหละกลับมาอยู่บ้านแกก็ซน พ่อเป็นคนไม่อยู่นิ่งไป ทั่วหมดอะขนาดว่าเดินไม่ค่อยจะไหวแกยังเผาถ่านขายนะพ่อนี่เผาถ่านขายนะทุกวันเนี้ย เผาถ่านตัดไม้ทำสะพานแกไม่เคยอยู่นิ่งอะอย่างน้อยขอให้ได้ให้แกได้ทำ ก็กลัวมันจะเดินไม่ไหวเนี่ยอยู่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์แล้วแกไม่ได้ลงจากเตียงเลยอะ ขาก็ลีบเหลือนิดเดียวกลัว ยังไงก็ขอให้พ่อเขาปลอดภัยเนาะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติถึงว่าจะไม่แข็งแรงเหมือนเดิมก็อย่าให้ถึงกับต้องนอนกันเลย ให้เขาเดินช่วยเหลือตัวเองได้มั่งมันจะไปได้ไปเป็นภาระพี่ชายเนาะอืม มีกันสองคนพี่น้องมีอะไรก็ต้องช่วยกัน เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้มีคลิปดีๆให้ดูกันต่อไปเดี๋ยวช่วงเย็นก็น่าจะทำเป็นน่าจะเป็นเมนูอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวคิดเมนูก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะมาลงคลิป สูตรทำอาหารให้ดูค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ